วัยรุ่นแย่งผู้สาวกันครับ ทั้งหลายเห็นแต่ผู้สาวแย่งผู้บ่าวตัวนี้ผู้บ่าวแย่งผู้สาวครับ ผู้สาวนี่อายุสิบสี่ปี วัยรุ่นนัดเคลียร์ใจกัน คู่กรณีเด็กน้อยอายุสิบหกปีถ้าเรียนหนังสือก็อยู่มสามมสี่มห้ามสี่ สิบหกปี ต่อยสู้เขาบ่เอิ้นบ่ได้เอิ้นหมู่มาครับเอิ้นหมู่มารุมรัดคอจนดับ จากนั้นจับร่างมัดนำไปฝังดิน จนชาวบ้านในพื้นที่มาเจอศพแมนแมนแมนข่าวนั้นแท้ๆเนาะข่าวนั้นแท้ๆข่าวนั้นแท้ๆความคืบหน้ากรณีพบศพชายนิรนามไม่ทราบชื่อแมนิลีครับถูกฆ่าห่อผ้าใบสีเขียวฝังดินในบ่อดินร้าง หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลนาหลวงเสนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา ต่อมาพี่น้องครับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าชุดสืบสวนได้รับแจ้งจาก แม่ของนายเอ นามสมมุตินะครับ นางกาญจนานี่เป็นแม่ของนายเออายุสิบหกปี ว่าศพดังกล่าวเป็นลูกของฉันเองตำรวจเอ้ยฉันจำเสื้อผ้าของลูกชายฉันได้ผู้เป็นแม่กาญจนาทั้งเบาทั้งไห้เอิ้งเกียรติทั้งแก่นผู้ใดเฮ็ดลูกฉัน หลังจากรู้โตแล้วว่าผู้ใดเป็นคนตาย ชุดสืบเขาเอิ้นชุดสืบเอิ้นสั้นๆชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อทำการสอบสวนจนรู้ว่าคนที่ทำร้ายน้องเอ จนตายมีอยู่สี่คนครับทั้งหมดมีอยู่สี่คน มีอยู่สี่คนซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปีสองบัก สิบห้าปีบักหนึ่ง ใหญ่กว่าหมู่สิบเจ็ดปี จับกลุ่มได้ทั้งหมดครับ พร้อมรถกระบะ ที่ใส่ขนศพ โอ้ เอามาถิ่มไว้ คือควบคุมได้ทั้งสี่คน สิบสี่ปีสองบักสิบห้าปีบักหนึ่ง สิบเจ็ดปีบักหนึ่งจากการสอบสวน จากการให้ปากคำของผู้ต้องหาทั้งสี่คนซึ่งซึ่งเวลาเขาสอบนี่เนาะตามหลักที่ผมรู้มาเนาะเขาจะแยกสอบครับแต่ละบักแต่ละบักเนี่ยเขาสิแยกสอบเขาบ่ได้สอบในห้องเดียวกันเด้ ซึ่ง ผู้ต้องหาทั้งสี่รายให้การรับสารภาพครับ เป็นหยัง สาเหตุมาจากเรื่องชู้สาว โดยก่อนเกิดเหตุ เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องเอเนี่ยผู้ตายนี่ ได้มาชอบพ่อกับเด็กหญิงบี เด็กหญิงบีอายุสิบสี่ปี ซึ่งหนึ่งในสี่คนนี้กะมักเด็กหญิง เอ คือเอ่อเด็กหญิง บี คือกัน แต่ บี ฮักไผเฮาบ่รู้ล่ะ แต่ว่าคนตายกับคนก่อเรื่องนี้ฮักกัน โอ้ยเอาไหมสองคนนี้เขาจะฮักกันนี่แล้วก็เป็นศัตรูกัน คนตายกับคนก่อเรื่องกับคนฆ่าเขานั่นฮักเด็กหญิง เด็กน้อยผู้สาวคนนั้นทำให้หนึ่งในผู้ต้องหาไม่พอใจเฮ้ยเฮ้ยเอมึงมามามาแล้วก็เว้ากันตกลงกันตัวเอาจังใดโดยที่พี่น้องทั้งนั้นมาปางจะเฝ้าโทรมาเด้อผมบอกข่าวอยู่วิทยุบ่ออกแท้คิดว่าถ้าออกก็ดีใจถ้าบ่ออกก็มันเป็นน้ำอินเทอร์เน็ตครับทั้งนั้นมาปางพิษณุโลกเฮ็ดไห้โดยมีหมู่มานำอีกสามคนปรากฏว่าเคลียร์กันบ่รู้เรื่องครับตีกันเลยครับตีกันนี่มาลึงพึ่งเพิดตีกันเลยหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาสู้นายเอไม่ได้เฮ็ดให้หมู่อีกสามคนพากันจับเอไว้ครับไอ้ซิมขายผลไม้ดีบ่ซิมน้องสาวดีเจก้องขายผลไม้อยู่ชลบุรีขายดีจนเห็นประทานละว่าละหาลังมื้อผลไม้สดสับสับสับใส่ถุงสับสับสับใส่ถุงนะซิมเนาะหาละมื้อขายดีหาละมื้อขายบ่ดีจนจนอยากเมื่อนอนบาทมันมาแน่นอนเด้อจากนั้นนะครับเฮ็ดจังได๋ต่อจับเอไว้รุมตีแล้วก็ใช้แขนแขนนี่รัดคอจนเอน่ะขาดใจตายคามือจากนั้นสี่คนนี้เอาศพเอน่ะห่อด้วยผ้าใบสีเขียวๆนำศพไปซ่อนไว้ใกล้ที่เกิดเหตุจากนั้นเอาร่างของเอขึ้นท้ายรถกระบะในเวลาต่อมาเอาไปฝังดินซึ่งเป็นอ่ามองมองฝังนั่นมันเป็นมันเป็นขุมเป็นหลุมเป็นหลุมเก่าอยู่แล้วเป็นหลุมห่างๆเอาไปฝังแล้วเอาดินกลบจนมีชาวบ้านมาพบศพดับวูบเลยสูให้สูเอาผู้หญิงเป็นใหญ่ดับวูบเลยอนาคตที่สู